สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motor Motion วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับขีปนาวุธอากาศสู่พื้นรุ่นสำคัญ ที่มีบทบาทในกองทัพไทยในปี สองพันห้าสิบเก้า นั่นก็คือ AGM หกสิบห้า Maverick ซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดของยุค AGM หกสิบห้า Maverick เป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา มีจุดเด่นที่การยิงจากเครื่องบินโจมตีโดยตรงไปยังเป้าหมายภาคพื้นดิน เช่น รถถัง โรงเก็บอาวุธ หรือฐานป้องกันศัตรู มันสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วในปี สองพันห้าสิบเก้า กองทัพอากาศไทยยังคงใช้ Maverick เป็นขีปนาวุธหลักสำหรับเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และ เอ สิบ ที่ยังคงได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย เพื่อรองรับการใช้งานร่วมกับระบบนำวิถีรุ่นล่าสุด รวมถึงระบบกล้องอินฟราเรดขั้นสูง ทำให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืนตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร น้ำหนักมากกว่า สองร้อย กิโลกรัม สามารถยิงได้ไกลถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ด้วยความเร็วเหนือเสียง นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่ช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายและติดตามเป้าหมายเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ Maverick รุ่นใหม่ในปี สองพันห้าสิบเก้า ที่ประจำการในไทยมีการอัปเกรดระบบนำวิถีด้วย เอ ไอ และสามารถเลือกเป้าหมายได้อย่างอัจฉริยะ ลดความเสี่ยงในการโจมตีผิดพลาด และเพิ่มประสิทธิภาพในการรบแบบเฉพาะจุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อนอย่างภูเขา ป่า หรือเมืองการฝึกใช้งานขีปนาวุธ Maverick ในไทยนั้นใช้เครื่องจำลองแบบเสมือนจริงร่วมกับการฝึกภาคสนาม โดยนักบินต้องผ่านการฝึกควบคุมระบบยิงและการล็อกเป้าหมายแบบเรียลไทม์ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและปลอดภัยสูงสุดในด้านความมั่นคง Maverick มีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศ ไม่เพียงแต่เป็นอาวุธโจมตีเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมด้านยุทธศาสตร์ ที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามได้ทันท่วงทีด้วยประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้วทั้งในภารกิจจริงและการฝึกซ้อม ขีปนาวุธ AGM หกสิบห้า Maverick จึงเป็นกำลังหลักที่ทำให้กองทัพอากาศไทยในปี สองพันห้าสิบเก้า ยังคงอยู่ในระดับแนวหน้าของภูมิภาคและนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ AGM หกสิบห้า Maverick ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นที่ยังคงทรงพลังในปี สองพันห้าสิบเก้า ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Motor Motion เพื่อรับชมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจในตอนต่อไป